ก็สวัสดีครับพี่โน่แต่งสวยแต่งซิ่งประโคนชัยครับ วันนี้มาถึงที่ลงแล้วนะครับ ออกจากประโคนชัยมาสังขะ ขึ้นไปเลย เดี๋ยวผมจะปล่อยค่อยๆปล่อยอันนี้เดี๋ยวมันจะบางทีมันจะวิ่งเร็วไง ปล่อยลงอันดับเดี๋ยวปล่อยลงดีกว่ามันจะนิ่มกว่า จับพวงมาลัยเอาขานี่ลงก่อน เพราะเราปล่อยลงมันจะนิ่งมันจะนิ่ม มันง่าย โอเค อันนี้ เอาไฟฉายล่ะอ๋ออยู่ฝั่งนู้น
เดี๋ยวหน้าฝั่งนู้นยังไม่ได้ลง
เอ็งเอาไม้นี่ไปหนุนนะนิดนึงเนี่ยหนุนตรงนั้นที่มันไม่ถึงพื้นอ่ะ
อันนี้ได้
ได้ ค่อยๆปล่อยลง โยกมานี่นะโยกมาฝั่งนี้
นี่เหรอ
โยกมานู่นโยกตัวนี้เนี่ยตัวนี้
เนี่ย
เดี๋ยว งั้นแหละงั้นแหละ ค่อยๆลง ไปแล้วไปแล้ว ปล่อยมาโยกมาละ
ปีก็มีอยู่ด้วย ลมก็มีอยู่ใช่ไหมพี่
ไหน
ลม
ลมไหน
อันนี้มันปล่อยเองเหรอ
อ๋อมันจะทำงานของมันเองพวกนี้มันจะชั่งน้ำหนักของมันเอง น้ำหนักเยอะน้ำหนักมันจะชั่งของมัน
ครับ
ว่ามันต้องการลมเท่าไหร่ อ้นพอก่อนพอก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้นอ้นเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลากขึ้นก่อน ยกไปนู่นยกไปฝั่งนู่นก่อน เออ เดี๋ยวไปเหยียบตรงนั้นพอดี อ่ะ ปล่อยเลย นั่นแหละ โอเค เคเหรอ
ครับ
อ้าวทำไมได้ไม่อยู่ตรงปั๊มไอ้เจ้าของปั๊มนี่
ครับ
โอ้เขาท่าพอดีเลย อันนี้สังขะใช่ไหม
ศรีนรงค์แล้วพี่
ศรีนรงค์
ครับ แยกออกจากสังขะ ไปนี่จะเป็นสีขอ
อ๋ออันนี้แยกจากสังขะ
ใช่ครับ
แต่มันออกมาไม่กี่กิโลเองนะ
7 กิโลเป็นหมู่บ้านแรกที่ติดกับสังขะพี่
อ๋อ อ๋อมันเป็นอำเภอเขาเรียกอำเภอศรีนรงค์
ศรีนรงค์ใช่
อ๋อ ไอ้ไปนี่มัน
ออกสีขอ
คืออะไร ออกสีขอ
ไปสีขอ อันนี้เป็นสีขอ
อ๋อนี่ออกสีขอ โอเค ลงแล้วนะครับ ไปไป โอเค โอเค พอมันเหลือนิดนึงก็ติดเครื่องช่วยมันนิดนึง เอามันลงไปก่อน มันจะคาอยู่นิดนึง ถ้าปล่อยลงอย่างนี้มันจะมาเรื่อยๆ ไป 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 ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินหน้าเอาก็ได้ถ้ามันไม่ได้ <laughs> หย่อนเลยอ้นหย่อนเลย ได้ไหม ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกเอาอย่างนี้แหละแค่นี้แหละออกได้อยู่ครับ เอาพอมาปลดนี่เลย เสร็จแล้วเอาแค่นี้แหละครับโอเคครับเอาจบคลิปแค่นี้
ตั้งแต่ปลดเบรกนั่นแหละ